เออ เฮ้ย ใส่สามร้อยจริงเว้ย โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ผม ArmyRacing นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของเรานะครับ หลังจากที่เราอัปเดตโช้ค โอ เค ดี ไปนะทุกคน นี่โช้ค โอ เค ดี นะครับสีน้ำเงิน ใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะครับนี่ตามนี้เลยเออ จะมารีวิวแจกทรงนะครับ สำหรับทรงใหม่ของเรานะ เดี๋ยว ทุกคนว่าจัดยางเล็กดีไหมหรือยางนี้พอดีแล้ว เออถ้าใครอยากให้จัดยางเล็กก็คอมเมนต์มาเลยนะสำหรับใครที่บอกว่ายาง แค่นี้นะพอดีแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเออ ก็ จะมีรีวิวเลย ชุดบนก็เดิมๆนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง เปลี่ยนแค่โหลดหน้านะครับแล้วก็เอาสายบีดออกมานะ ก็ไม่มีอะไรนะ โหลดหน้าก็จะสองนิ้วนะครับ ตามที่ทุกคนเห็นเลย นี่โหลดหน้าสองนิ้วนะครับ เอาลงอีกนะจากของเดิม หนึ่งจุดสาม มั้ง เออผมก็โหลดลงอีกมันโหลดสองนิ้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอะไรล่ะไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นโช้คนะครับ โอ เค ดี นะ ตัวนี้สูงสามร้อยมิลนะครับเป็น โอ เค ดี รุ่นอะไรวะรุ่นใหม่นะรุ่น Big Boom มั้ง เออนี่แหละ เป็นสีน้ำเงินนะครับสูงสามร้อยมิลนะครับสามร้อยสี่สิบมิลก็มีนะครับ สามร้อยสามสิบก็มีนะเออสามสองศูนย์ก็มีนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับโช้ค โอ เค ดี นะทุกคน ก็ ต่อมาก็จะ ถอดกันตกนะครับเออ ให้มันแว้นๆหน่อยเผื่อถูกใจ เอฟ ซี นะครับทรงแว้นๆนี่เผื่อทุกคนชอบนะ ข้างนี้ก็ ถอดบังโซ่แล้วนะครับนี่ใสๆเลย โคตรเฟี้ยวเลย โอ เค ดี อ่ะ นี่สำหรับใครที่สงสัยนะครับสำหรับใครที่ถามมานะว่าใส่สเตอร์ยี่สิบเก้าจริงไหมนี่ครับ ดูไว้ครับสเตอร์ยี่สิบเก้าจริงนะ แล้วก็จะเป็น ตัวขาตั้งรูปเท้านะรูปส้นตีนนะเออ นานแล้วนะครับตัวนี้ก็ เท่าไหร่วะสองสามปีที่แล้วนะยังเหมือนเดิมอยู่เป็นสแตนเลสนะครับ อันนี้ ทรงก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ เป็นไงโคตรหล่อ ฝั่งนี้หล่อกว่า <laughs> เออ นี่นะครับ ถ่ายไปก็กลัวรถมานะครับเออ ไงทรงหล่อไหมทุกคน จัดใหม่ๆหล่อๆกัน นี่นะทุกคนสำหรับใครที่อยากให้ผมใส่ยางเล็กก็คอมเมนต์บอกผมมาได้นะครับไหนผมใส่ยางทรงไหนนะ สี่ห้าเก้าสิบไหมเออ เล็กๆไปเลยทรงเซงไปเลย แต่ว่า ทรงนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะขี่ยากนิดนึงทุกคน ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูเฉยๆนะ เพื่อหายคิดถึงกันบ้างนะครับ ก็ช่วงนี้กำลังเก็บชั่วโมงนะครับให้มันครบ สี่พัน นะจะเปิดสร้างรายได้อีกครั้งนะทุกคน ก็ เสียงอะไรวะ เสียงรถไฟฟ้าทุกคน เออ ก็ ช่วงนี้แหละถูกใจผมแล้ว หรือใครว่าหน้ามันสูงไปบอกผมได้นะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ไปละครับทุกคนบ๊ายบาย นี่นะทุกคนรถของเราเออ เฮ้ย ใส่สามร้อยจริงเว้ย โอเคนะครับทุกคนก็มีเท่านี้แหละคลิปนี้นะ